แต่ถ้ายังรักกันก็อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ นะ อันไหนดีแล้วก็ชมกัน อันไหนที่เราผิดพลาดเราก็ ติเตียนแนะนำกัน เราอย่า อย่าทำอย่างนี้เลย มันไม่โอเคหรอก มันไม่มีใครโอเคหรอก <laughs> เกิดแต่กับกู <laughs> โอ้ย อืม รักพวกหนูเถอะ ขอร้อง หรือแม่ๆคนไหนมีอะไรไขข้องใจก็ มาเจอหน้างานเดินมาถามเลย เดินมาถามเลยว่า มันยังไงงูงี้งี้อะไรอย่างเงี้ย จริง เดินมาถามเลย เอาคลิปเมื่อกี้สั้นๆนะไปลงบ้านฝาด้วยนะ กำลังใจให้นะ ขอบคุณค่ะพี่หมวย สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เรา จะได้เจอกันอีกทีวันที่สองนะคะทุกคน เราจะได้เจอ เออ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ตารางงานที่หนูลง อ่า นี่ไง กำลังจะพูดเลย คณะพ่อสอนรัก ตารางงานที่หนูลงเนี่ย หนูยังไม่ได้ลงตาราง เออ พุย ยังไม่ได้ลงตารางงานคณะพ่อสอนรักนะคะ เพราะว่า วันไหนที่หนูไปแสดงพ่อสอนรักเนี่ย หนูจะให้ทางเพจแจ้งอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าบางงานอาจจะเป็นแบบกลุ่มปิดอย่างนาว่า อย่างวัดบางจากอะไรเงี้ยที่หนูไม่ได้ไปอะไรเงี้ย เอาไว้ให้งานชัวร์ๆแต่ละเดือนละเดือนเงี้ย หนูก็จะลงแยกต่างหากของพ่อสอนรักนะคะ มีคนแบบ อ๋อไม่ไปช่วยนู่นแล้วเหรอ อันนั้นก็เกินไป มีอีกเรื่องนึง เกินไปอันนั้นน่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ช่วยเพื่อนอยู่แล้ว มันครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว มันอยู่ทีมเดียวกันอยู่แล้ว มันไม่ช่วยไม่ได้ นะ เอาไว้ว่าวันไหนไปก็เดี๋ยวจะแจ้งตารางงานให้ทราบอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ แต่ว่าตอนเนี้ยลงตารางงานของบ้านบารมีเป็นหลักก่อน ส่วนรับเชิญเนี่ย เพราะว่า เพราะว่ารู้ป่ะ เพราะว่าบางทีอย่างรอบที่ผ่านมาลงรับว่าจะไปของพ่อสอนรักใช่ไหม แต่ก็ บางทีเรามีธุระที่มันตรงกับวันว่างอะไรเงี้ย เราก็อาจจะไม่ได้ไปช่วยก็ต้องมานั่งแก้ไขกันอีก เอาเป็นว่างานไหนของพ่อสอนรักชัวร์ๆที่ออยไปออยก็จะลงบอกเนาะ เราช่วยเพื่อนอยู่แล้ว เราช่วยกันอยู่แล้ว อืม เราช่วยกันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงว่า อุ๊ย ออยไม่ไป เพราะว่า นู่นนี่นี่นั่นแน่เลย อย่าคิดเยอะ อย่าเยอะเกินไป อย่าเยอะไปกว่าเหตุ อย่าคิดก่อนอนาคต อืม อย่า อย่าคิดก่อนอนาคต ดีเลยพูด ไม่ไป เออ เดี๋ยวพอไม่ไปก็หาว่า ไม่ถูกกัน ไม่ถูกกันทั้งชาติเลยมั้งไก่นุ่นเนี่ย ออยกับนุ่นไม่ถูกกันเลยมั้ง อืม ปล่อยเขา ใครจะคิดไงก็เรื่องของเขา ใครก็จะคิดว่าไม่รักกันก็เรื่องเขา เพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกอดกันรู้ฉันรักเธอมาก ไม่จำเป็น อืม ใครจะเข้ามาคิดเรื่องเขาปล่อยเข้าไป แต่แจ้งให้ทราบกันว่าตารางงานเดี๋ยวจะนับอาจจะอัปเดตให้ต่องานนะคะสำหรับถ้างานไหนที่จะไปช่วยพ่ออะไรอย่างเงี้ยไปช่วยอยู่แล้ว พ่อก็น่ารัก <laughs> ลงไลน์ได้ยัง <laughs> หายคิดถึงกันยัง <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ถ้ารักกันจริงก็อย่าพยายามเม้นอะไรที่มันก่อชนวนให้เป็นดราม่าเลยนะคะ ในทุกๆเรื่อง ในทุกๆเรื่องเลยโอ๊ย ในทุกๆเรื่องเลย โอ๊ย เกลียดแล้วเนาะทุกคนโอเคแล้วเนาะ พูดตาม ถ้าไม่รักก็อย่าทำร้าย ทำใจอย่างเดียวค่ะตอนนี้ตอนนี้ทำใจอย่างเดียว โอเคค่ะหกร้อยกว่าท่าน หนูเคลียร์ประเด็นดราม่าจบแล้วนะคะ ไม่มีอะไรให้อัดแล้วค่ะ หนูตอบเอ่อประโยคต่อไปนี้คือการพูดคุยทักทายกันนะคะ <laughs> ไม่ต้องเขาจะได้ไม่เสียเวลาไง เปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า เขาจะได้ไม่เสียเวลา อืม